สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ประมาณ 6-7 แท่งก็ยังไม่ไปไหนเลยก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดเองนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะอยู่อีกในระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงแต่เปอร์เซ็นต์การลงนะก็มีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมที่เกาะกับศูนย์นะฮะตอนนี้ก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับ แรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ และก็มีแนวโน้มก็ว่าจะยังจะคงที่อยู่นะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่นะครับเขายังเกาะอยู่ในเส้นสีแดงที่เป็นเส้นแนวจิตวิทยาอยู่นะครับ ดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่กรอบเท่านั้นนะครับ ก็กรอบก็อยู่ตรงนี้นะฮะเยอะกว้างไปหน่อยเนาะเป็นหมื่นจุดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครใช้ resistance and support นี่ก็คงหาแนวทางได้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อในระยะไกลนะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขากลับตัวอยู่ในโซนสุญญากาศนะครับเขาก็จะอยู่ในกรอบ sideway นะครับ บอกว่านะฮะมีโอกาสจะย่อตัวลงได้หนึ่งชุดนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับ หากแท่งนี้ปิดแท่งเขียวจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่นะครับ ในระยะใกล้นั้นบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดเดียวเองนะครับ ก็เพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับนะฮะ over นะครับแบบนี้นะฮะ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ ดังนั้นนะฮะ น่าจะอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ อาจจะขึ้นไปทดสอบได้อีกสักประมาณ1,000 จุดนะครับ ถือว่าน้อยทีเดียวสำหรับ time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ หากมีการย่อตัวลงนะครับ ย่อตัวลงตั้ง 1,500 จุดดังนั้นนะครับ ใครเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องการตีกรอบสามเหลี่ยม SW นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ในกรอบสักประมาณตรงนี้นะฮะ ก็คือน่าจะอยู่สักประมาณวันพฤหัสนะครับ ถึงจะหลุดกรอบนี้ออกไปได้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับกำลังจะจบรอบนะฮะการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนี่ฮะการพักตัวของฝั่งขาขึ้นก็อยู่ตรงนี้เนาะก็ประมาณ 2 วันที่ผ่านมานะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงซื้อแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบๆอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับเราก็จะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะยังเป็นการจบรอบสัญญาณ พักตัวเท่านั้นนะครับแต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของ pattern ที่เป็นขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้นะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ demand zone ที่เกิดขึ้นนะฮะค่อนข้างจะแคบนิดนึงนะครับเนี่ยแคบแล้วกว้างนะครับก็คือตามลักษณะที่เป็น sideway up นั่นเองนะครับอย่างตรงนี้เนาะ demand zone ก็อยู่บริเวณนี้นะใครเทรด time frame นี้นะครับก็น่าจะมองเห็นสัญญาณได้เดินทางมา 4-5 แท่งแล้วนะครับในการเคลื่อนที่เนาะนะฮะ แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบจริงๆนะเกิดจาก Action Market เมื่อวานนะฮะตอนนี้ก็เดินทางไปแล้วก็10 แท่งก็ 700 กว่าจุดถือว่าเล็กมากนะครับแต่สำหรับนะฮะ demand zone ที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเนาะ แท่งที่2นะครับแท่งที่ 2 แล้วก็ 500 กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะแล้วเพราะเกือบถึงโซน over แล้วนะครับผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับลงมาถึงเส้นแนวจิตวิทยาแล้วก็กลับทันทีนะครับนะฮะทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้อยู่ในกรอบนะฮะ3วันนะครับก็เมื่อวานทำซูเปอร์ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะเราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะฮะมีโอกาสที่จะทำ higher high เพราะอยู่เหนือเส้นจิตวิทยานะครับดังนั้นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทำ higher high จริงๆนะฮะแต่ยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่เนาะนะฮะใครที่เรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับหาสัญญาณเข้าอยู่บริเวณนี้เนาะก็น่าจะได้ น่าจะพอมีสัญญาณน่าจะพอร์ตฟ้ากันแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เขายังเกาะตัวอยู่กับศูนย์อยู่นะครับนะฮะตอนนี้กำลังสร้างนะกำลังสร้างเนินนะฮะกำลังสร้างเนินดังนั้นนะครับการเคลื่อนที่ก็จะเริ่มต้นเทรนด์ตั้งแต่ตรงนี้นะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการหา demand และ supply zone นะครับแล้วก็โซน TP และก็โซนคาดการ SL นะครับตรงนี้นะฮะก็น่าจะพอเจอเริ่มสัญญาณอยู่ตรงนี้นะครับก็สัญญาณ pattern เล็กๆเนาะแต่จะต้องรอให้เขาหลุดอีกนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะหา demand zone ใหม่นะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะอ่อนแรงนะฮะแบบนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะครับจะต้องดูก่อนแบบนี้นะครับว่านะฮะ กราฟกำลังเริ่มต้นเทรนนะครับดังนั้นนะครับชุดนี้ที่เราคาดการไว้นะครับเทรนชุดนี้ก็น่าอยู่สักประมาณถึง 3-4,000 จุดนะครับหากเขาเดินทางดังนั้นนะครับยังมีเหลือนะครับสำหรับการวางแผนในการเทรดนะครับหรืออีกสักประมาณเกือบๆ 2,000 จุดนะครับแบบนี้นะฮะการวางแผนแบบนี้นะครับวางแผนดีๆตามระบบที่ถูกต้องนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินวันนี้นะครับก็คือเป็นตัวเลขของ quotation คือ GDP นะครับนะฮะผลสรุปนะฮะผลคาดการณ์ว่านะครับ GDP นั้นนะครับ ไม่ได้เยอะนะฮะไม่ได้เยอะคือ GDP ที่ออกมาใน quarter นี้นะครับค่อนข้างจะน้อยนะฮะดังนั้นนะครับเช้านี้นักลงทุนถึงนะฮะ ถึงเทฝั่งขายออกนะครับแล้วก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับเริ่มเก็บแรงซื้อนะครับเพราะว่าเย็นนี้นะฮะมีเรื่องของนะฮะ GDP แล้วก็ quotation ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเลขการว่างงานเล็กๆนะครับก็ผลคาดการณ์นะครับก็จะทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงเมื่อค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงนะครับสมการทองคำของเราก็มีโอกาสที่จะ เดินทางขึ้นไปทดสอบข้างบนนะครับแบบนี้วางแผนดีๆนะครับใช้ทั้งเทคนิคหรือว่าระบบของตัวเองที่ถนัดนะครับแล้วนะฮะคาดการณ์ด้วยปัจจัยกระทบที่เป็น real time นะครับแล้วก็เอามาวางแผนการเทรดเป็นระบบของตัวเองแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์ฟรี นะฮะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์ฟรีกันนะครับก็เรื่องของนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นความแรงตรงนี้นะฮะความแรงของสัญญาณตลาดนะครับแล้วก็เรื่องจิตวิทยาการเทรดนะครับเรื่องของนะครับเทรดแนวคิดของเทรดเดอร์โดยรวมนะฮะที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของกราฟนะครับแบบนี้นะฮะท่านไหนสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับผมลงลิงก์ไว้ให้แล้วสามารถลิงก์เข้ามาอยู่ในห้องเรียนได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะ แจ้งภายในห้องเรียนนะฮะแบบนี้นะครับก็อยู่สักเวลาก็สัก สองทุ่มครึ่ง กว่าๆโดยประมาณนะครับเวลามาตรฐานของเราที่เราเรียนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆนักลงทุนด้วยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ